กล่าวสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีปั๊มเวลสัตว์ให้ไวที่สุดนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะเข้าสู่ประเด็นแบบรวดเร็วเลยกันเลยนั่นเองนะซึ่งข่าวล่าสุดเนี่ยผมก็คิดว่าหลายๆคนก็ได้ยินกันอยู่แล้วเนื่องจากว่าจะมีการอัปเดตใหม่เข้ามาที่มันเกี่ยวข้องกับกลายพันธุ์ของสัตว์ซึ่งมันจะเป็นเครื่องที่เราเนี่ยน่าจะต้องใส่สัตว์เข้าไปก็น่าจะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับโดยเงื่อนไขของการใส่สัตว์เข้าไปเนี่ยสัตว์จะต้องเป็นเลเวล100นั่นเองโดยผมก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยที่จะทำสัตว์เลเวล100เนี่ยน่าจะทำกันยากมากๆเลยนะครับส่วนตัวผมเนี่ยยังไม่มีสัตว์เลเวล100สักตัวเลยแต่วันนี้เนี่ยผมจะมาแชร์สูตรวิธีทำให้แบบสัตว์มันได้เวล100ให้ไวที่สุดเนี่ยว่ามันทำกันยังไงนะครับเอาล่ะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีกันเลยดีกว่านะครับที่อย่างแรกเลยก็คือมันจะมีอยู่หลากหลายวิธีก่อนนะครับซึ่งผมจะยังไม่พูดถึงวิธีหลักนะจะพูดถึงว่าวิธีอื่นที่เราเนี่ยจะสามารถทำให้สัตว์ของเราเนี่ยขึ้นเวลได้ไวมากๆนะก็คือการมีเจ้านกกระจอกเทศนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงที่ค่อนข้างที่จะโกงมากเลยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตหาก่อนนะ นี่เจ้านกกระจอกเทศนะครับถามว่าทำไมต้องใช้นกกระจอกเทศเนาะซึ่งวางเข้าไปนะครับความสามารถของเจ้านกกระจอกเทศเนี่ยเมื่อเราฟักไข่ออกมาเนี่ยสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในไข่เนี่ยก็จะสามารถสุ่มเลเวลตั้งแต่เลเวล1จนไปถึงเลเวล9ได้นะครับหมายความว่าสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยก็จะออกมาแล้วมันก็มีเลเวลทันทีเลยใช่ไหมแล้ว stat นี้เนี่ยมันสามารถทับกันได้นั่นเองนะหมายความว่าเราสามารถทำให้สัตว์เนี่ยมันสามารถขึ้นไปถึงเวล 80 ได้ทันทีนะครับหลังจากที่ฟักแน่นอนว่าสัตว์ที่เรามีอยู่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มาจากการฟักใช่ไหมมันอาจจะมาจากกิจกรรมมันอาจจะมาจากการฟักที่ไม่มีเจ้านกกระจอกเทศหรือบางคนไม่มีเนี่ยดังนั้นเนี่ยผมก็จะตัดวิธีนี้ออกไปนะครับแต่ก็เผื่อว่าเป็นหนึ่งในทางเลือกที่จะเพิ่มเลเวลสัตว์ให้ได้มากที่สุดนะซึ่งเราจะเข้าสู่หลักอะไรก็คือการใช้เจ้าคาปิบาร่านั่นเองครับเดี๋ยวผมขอหยิบเจ้าคาปิบาร่าออกมาก่อนนะ โอเคนี่ฮะคุณผู้ชมฮะเจ้าคาปิบาร่านะครับปัจจุบันเนี่ยผมต้องบอกว่าเจ้าคาปิบาร่าเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่ ในการใช้ปั๊มเวลเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงที่โกงที่สุดแล้วเพราะว่าอะไรเดี๋ยวเราจะไปดูความสามารถของมันเลยก่อนเลยดีกว่านะครับความสามารถของมันเนี่ยสัตว์ทุกตัวที่อยู่ในระยะใกล้ๆมันประมาณ16 step ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะ16ช่องหรอหรืออะไรแต่เอาง่ายๆคือเป็นวงรอบตัวของมันนะครับก็จะไม่สูญเสียค่าอาหารแล้วก็จะได้รับ XP 5.11 XP ทุกๆวิซึ่งผมต้องบอกเลยว่ามันเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็เจ้าคาปิบาร่าเนี่ยมันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงที่หายากเท่าไหร่นะซึ่งวิธีการหาเจ้าคาปิบาร่าเนี่ยเราจะต้องไปที่ร้านขายไข่ก่อนเดี๋ยวขออนุญาตไปตรงนี้ก่อนเลย ซึ่งร้านขายไข่เนี่ยมันจะมีโอกาสที่เราเนี่ยจะสามารถหาสัตว์เลี้ยงเจ้าคาปิบาร่าได้นะครับก็คือมีโอกาส 10% เนี่ยก็คือการหาคาปิบาร่าหามาจากเจ้าไข่ Paradise นั่นเองนะซึ่งโอกาสออกของมันเนี่ยน่าจะประมาณ 20 หรือ 30% ก็ถือว่ามันไม่ได้ยากอะไรวิธีการหาง่ายๆเลยก็คือการใช้ ID ไก่ประมาณ 5-6 ID ก็ มาซื้อไข่ทีเดียวเลยครับซื้อไข่ปั๊บก็ประมาณได้ 5-6 ฟองแล้วก็ไปสุ่มกัน ซึ่งวิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่ปลอดภัยแล้วก็เป็นวิธีที่ไม่ได้ผิดกฎนะครับถ้าหากว่าเราใช้ ID ไก่ส่วนตัวผมเนี่ยก็ใช้ ID ไก่นะก็ไม่ได้เห็นว่าแบบมันมีข้อผิดพลาดอะไรแถมเราเนี่ยก็ได้สัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้น ซึ่งวิธีนี้ผมก็เคยแชร์ไปแล้วนะเป็นวิธีที่ถูกแล้วก็ไม่ได้โกงคนอื่นนะครับหากคุณมีเวลาทำก็ทำได้เอาล่ะหลังจากที่คุณหาคาปิบาร่าได้เนี่ยซึ่งก็ให้นำคาปิบาร่าทั้งหมดมาใส่ไว้ในสวนเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ให้หมดเลยนั่นเองนะคาปิบาร่านะเดี๋ยวก่อนฟังทางนี้ใครกำลังเล่น Roblox หาก Robux ของคุณกำลังจะหมดหรือต้องการหาร้านเติมเกมดีๆผมขอแนะนำร้าน Termcodegame ร้านบริการเติมเกมมือถือและเกมออนไลน์ที่ให้บริการมานานกว่า 5 ปีตอนนี้เนี่ยเขากำลังมีโปรโมชั่นเติม Roblox ลดสูงสุดถึง 10% กันเลยทีเดียวถูกกว่าเติมเองถึง600 บาทแถมเป็น Robux แท้อย่างแน่นอนปลอดภัยสะดวกสุดๆแถมยังมีโค้ดไอเทมเกมพิเศษอีกมากมายไอเทมเด็ดๆวางจำหน่ายด้วยนะของดีของ limited หาที่อื่นไม่ได้ง่ายๆไปจัดกันได้เลยฮะนอกจากนี้ทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆให้เติมอีกเพียบไม่ว่าจะเป็นเกม ROV Free Fire PUBG และเกมอื่นอีกมากมายอย่าลืมทักเพจ Termcodegame กันด้วยล่ะบริการไวใส่ใจลูกค้าการันตีความปลอดภัยอย่าลืมใส่โค้ด TGANTH25 เพื่อรับส่วนลดพิเศษลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปเติมกันเอาล่ะเดี๋ยวเราจะวางไว้เลยนะครับนี่วางทับไปเลยวางไปเลย วางไปเลย วางไปเลยฮะเราจะต้องมีคาปิบาร่าทั้งหมดน่าจะประมาณ7ตัวนะครับคุณผู้ชมนะ7ตัวนะเดี๋ยวขออนุญาตเอาตัวที่มันเล็กที่สุดออกไปก่อนนะน่าจะตัวนี้แหละโอเคเป็นไปได้เนี่ยเราอาจจะใช้8ตัวไปก่อนเพื่อที่จะให้มันเนี่ยปั๊มเวลกันเองนะเนื่องจากว่ายิ่งพวกมันเนี่ยอยู่ใกล้กันมากเท่าไหร่เนี่ยเลเวลของพวกมันอ่ะก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นนะเนื่องจากว่า stat ของพวกมันเนี่ยสามารถมาทับกันได้นั่นเองครับก็คือยิ่งพวกมันอยู่ใกล้กันเนี่ยไอ้ตรงนี้มันก็จะแบบเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะจาก5ก็เป็น10เป็น15ก็ตามที่พวกมันอยู่ใกล้กันเลยแล้วพวกมันเนี่ยก็จะไม่ค่อยสูญเสียค่าอาหารครับวิธีนี้เนี่ยจะทำให้สัตว์เลี้ยงที่เราเนี่ยจะนำมาใส่หรือปั๊มเวลเนี่ยมันจะขึ้นไวมากๆนะคุณผู้ชมนะผมต้องบอกว่ามันขึ้นไวจริงๆอันนี้ก็คือปลาดาวที่ผมเพิ่งใส่ได้ไม่นานนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันก็เวล56เพราะว่าผมเนี่ย นำเจ้าพวกคาบีมาใส่นะซึ่งเจ้าปลาดาวที่ผมใส่ไปเนี่ยหากพวกเจ้าคาปิบาร่าทั้งฝูงเนี่ยมันเดินผ่านเจ้านี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า XP เนี่ยมันจะได้เยอะมากๆเลยนะคุณผู้ชมนะมันจะขึ้นไวมากๆครับแถมค่าอาหารก็จะไม่ค่อยสูญเสียเท่าไหร่ด้วยนะมันขึ้นโดดหลักทีละ 50-60 เลยนะครับซึ่งต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคุณผู้ชมนะถ้าหากว่าเราต้องการสัตว์เลี้ยงตัวอะไรที่เราจะปั๊มเวลหรือเราต้องการให้มันเวลขึ้น100ไวๆเนี่ยแล้วก็นำสัตว์เลี้ยงตัวนั้นเนี่ยเข้ามาใส่แล้วก็ให้เจ้าคาปิบาร่าเนี่ยมันทำงานนั่นเองครับถามว่าทำไมไม่ใช้พวกนกคูกอะไรแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปดูสถานะของเจ้านกคูกกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดเจ้าอันนี้ออกไปก่อนพวกเจ้าคาปิบาร่าออกไปก่อนนะครับซึ่งนกคูกเนี่ยแต่ก่อนมันต้องบอกว่าเป็นตัวที่มันปั๊ม XP ได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะเดี๋ยวเราดูความสามารถของมันกันเลยดีกว่านะครับก็คือสัตว์ทั้งหมดที่อยู่ในสวนจะได้รับ XP 0.68 นะครับซึ่งมันก็ฟังดูดีใช่ไหมแต่เมื่อเทียบกับเจ้าคาปิบาร่าเนี่ยคาปิบาร่าเวลเท่าไหร่อันนี้มันถ้าเวลอันนี้มันเวล30เนี่ยมันน่าจะได้ประมาณ 0.6 ใช่ไหมแต่ถ้าคาปิบาร่าเวล30ล่ะเดี๋ยวเราจะมาเทียบพวกมันตอนเวลประมาณ30กันแล้วกันนะครับก็คือคาปิบาร่าก็จะให้ XP ประมาณ5นะครับต้องบอกว่าความแตกต่างของพวกมันเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเลยเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องคิดเลขเราออกมาคิดกันโชว์เลยนะคุณผู้ชมนะโอเคนะครับ อย่างแรกเนี่ยเราจะทำการคูณของเจ้านกฮูกก่อนเนาะเจ้านกฮูกเนี่ยทุกๆวิมันให้ทั้งหมด 0.6 XP ใช่ไหมครับ1นาทีเนี่ยมันมีอยู่60วิก็ใส่ไป36นะครับเราจะได้36 XP ซึ่งเราจะใส่เข้าไปในสวนทั้งหมดเนี่ยก็คือเจ้านกฮูกอะถ้าเราจะปั๊ม XP สักตัวหนึ่งอะเราก็ใส่ไปสัก7ตัวเลยใช่ไหมเราก็จะได้256 XP นะครับต่อ1นาทีนะดังนั้นถ้าหากเราปล่อยฟาร์ม AFK สัก1ชั่วโมงเนี่ย60นาทีนะครับ เราจะได้ XP อยู่ทั้งหมด 15,120 นะครับ 15,120 นะครับเราจะ save เอาไว้แล้วกันนะ save ไว้ตรงนี้แล้วกัน15,000 ก็คือเจ้านกฮูกนะครับ แล้วเราจะมาดูเจ้าคาปิบาร่านะครับคาปิบาร่า เวล30ก็ให้ประมาณ5 XP ต่อวินะคุณผู้ชมนะใช่ไหม5 XP ต่อวิ5 XP ต่อวิปัดให้ขึ้นมาให้นิดหน่อยแล้วครับ โอเคซึ่ง5 XP ต่อวิเนี่ย เราใส่ไปทั้งหมดกี่ตัวนะ7ตัวก็5คูณ7ก็เท่ากับ35ใช่ไหมครับใน1นาทีเนี่ยมี60วิเราก็คูณไปก็ได้เท่ากับ 2,100 ซึ่ง 2,100 เนี่ยใน1ชั่วโมงเนี่ยก็มีอยู่60นาทีใช่ไหมครับเราก็จะได้ 126,000 นะครับ เทียบกับเจ้านกฮูกธรรมดาเนี่ยที่มันการันตีอ่ะ 15,000 อ่ะสมมติว่าคาปิบาร่าเนี่ยมันเดินผ่านเราแค่3ตัวเอาใส่7ตัวแต่มันเดินผ่านสัตว์เลี้ยงเราแค่3ตัวนะครับอ่ะ3คูณ5 15 1นาทีเท่ากับอะไรคูณ6 60วิ60วิ เท่ากับ900 XP ซึ่งเราเอา900เนี่ยไปคูณอีก1ชั่วโมงครับ 54,000คุณผู้ชม 54,000นะครับ XP ที่คาปิบาร่ามันจะให้เนี่ยซึ่งอันนี้ผมลดเหลือให้แค่3ตัวเองนะคุณผู้ชมนะ3ตัวนะครับนี่ถ้าแบบใส่ทั้ง7ตัวน่ะเมื่อกี้7ตัวเท่าไหร่นะ7 5 35 35เท่ากับ 126,000 คือมันแตกต่างกันมากเลยนะคุณผู้ชมนะดังนั้นแหละปัจจุบันเนี่ยเจ้าสูตรคาปิบาร่าเนี่ยน่าจะเป็นสูตรการปั๊มเวลสัตว์เลี้ยงที่ค่อนข้างที่จะไวที่สุดเลยดีไม่ดีเนี่ยมันยืนแช่แบบนี้ใช่ไหมครับโอ้โหดูดิ XP นี้น่าจะขึ้นมารัวๆเลยนะซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็ยังขึ้นมาทีละ10นะครับต้องรอให้พวกมันเดินผ่านนะดูซิเดินผ่านมันจะลดไหมมันจะขึ้นแค่ไหนอะเอาเป็นว่ามันอาจจะแสดงตรงนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ผมต้องบอกว่ามันขึ้นจริงๆนะคุณผู้ชมนะมันขึ้นไวมากนะครับถ้าหากไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวผมหาเจ้า star Starfish ของผมก่อนเนี่ยไอเนี้ยเวล60แล้วอันนี้ก็เวล52นี่คือผมกำลังปั้นอยู่นะครับแต่แน่นอนว่าผมยังไม่ปั้นถึง100นะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยผมกำลังมาไล่ปลดล็อกช่องอยู่นะครับนี่เนี่ยผมพยายามที่จะไล่ปลดล็อกช่องสัตว์เลี้ยงอยู่นะครับซึ่งปัจจุบันก็ยังขาดพวกเลเวล75แล้วก็เลเวล60ซึ่งปลาดาวผมใส่ได้อยู่แล้วแต่ผมจะไปปั้นปลาดาวตัวนี้ให้มันไปถึงเวล75ดีกว่าเนาะเพราะว่ามันขึ้นมาเวล60มันเป็นตัวที่ขึ้นค่อนข้างที่จะไวปั้นตัวอื่นมาขึ้นเวล60น่าจะเร็วกว่านี้นะครับดังนั้นแหละผมก็เลยยังไม่ใช้นะเอาล่ะซึ่งวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการที่จะปั๊มเวลสัตว์เลี้ยงให้มันขึ้นเลเวล100นะครับถ้าหากถามว่าวิธีไหนเป็นวิธีที่ดีสำหรับการ ปั๊มแล้วก็ปลดล็อกช่องเนี่ยอันนี้ก็แถมให้ด้วยแล้วกันซึ่งผมก็เคยสอนละก็คือเอาจริงๆเนี่ยเราจะต้องมีสัตว์เลี้ยงปลาดาวก่อนนะครับซึ่งปลาดาวเนี่ยเราก็สามารถซื้อได้จากตรงนี้เลยนะเข้าไปดูซิเนี่ย ปลาดาวนี่ฮะไข่ไอไข่นี้โอกาส 37% ออกไม่ได้หายากเลยนะครับมันออกง่ายมากแล้วก็ปลาดาวเนี่ยมันก็หาง่ายมากเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีเจ้านกกระจอกเทศเพื่อที่จะ boost เจ้าปลาดาวให้มันได้เวลเยอะที่สุดถ้าหากใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับก็ใช้เจ้าคาปิบาร่านี่แหละในการปล่อยมันฟาร์มไว้หรือไม่ก็เอามันทิ้งไว้เฉยๆเนี่ยมันก็ขึ้นเวลค่อนข้างที่จะไวเลยแต่ถ้าหากว่าเรามีพวกคาปิบาร่าเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันจะช่วย boost เวลขึ้นไปเยอะมากๆเลยนะครับถ้าหากเราปล่อย AFK ซึ่ง ถามว่าปล่อย AFK ยังไงใช่ไหมก็อาจจะต้องใช้ auto click แล้วอาจจะต้องเปิดทั้งคืนนะครับอันนี้ก็คือข้อเสียของการที่จะเปิด auto click เนี่ยแต่ถ้าหากว่าคุณอยากได้แมวเอ้ย ถ้า <laughs> หากว่าคุณอยากได้ สัตว์เลี้ยงเลเวล100ไวๆเนี่ยนี่น่าจะเป็นวิธีที่ไวที่สุดแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปใช้กันนะก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนกฮูกในปัจจุบันเนี่ยมันหาค่อนข้างที่จะยากเลยครับถ้าหากว่าเราเทียบกับนกฮูกธรรมดานะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่านกฮูกธรรมดาเนี่ยมันเทียบไม่ติดเลยนะคุณผู้ชมนะNight Owl นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ออกมาก่อนแล้วกันอันนี้คือที่ผมหาได้นะครับไอตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวพิเศษมันหาไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชมนะนอกจากว่าต้องไปหาซื้อเอาอะพูดตรงๆเลยซึ่งมันก็ราคามันก็มีราคานะครับแต่เจ้าคาปิบาร่าเนี่ยมันยังหาได้นะดูดิ 0.26 คือมันหักกันครึ่งต่อครึ่งเลยนะคุณผู้ชมนะเนี่ย ถ้าจะใช้นกฮูกธรรมดามันก็ ดูไม่ค่อยคุ้มหรอกคุณผู้ชมนะไม่ค่อยคุ้มนะครับปัจจุบันน่ะสูตรนกฮูกผมก็เลยคิดว่าเป็นสูตรที่น่าจะล้าสมัยไปแล้วเราต้องมาใช้เจ้าสูตรคาบิบาร่านั่นเองครับดูดิ 5.84 นี่คือเลเวล 39 นะครับถ้าหากมันเลเวล 60 เนี่ยมันจะขึ้นขนาดไหนกันนะคุณผู้ชมนะก็ให้พวกมันเนี่ยอยู่ด้วยกันและให้พวกมันก็ปั๊มเวลด้วยกันแถมข้อดีของมันเลยก็คือมันจะลดอาหารแบบน้อยมากๆเลยนะดังนั้นน่ะเราจะไม่ต้องเติมอาหารให้บ่อยๆแตกต่างจากเจ้านกฮูกนะครับถ้าหากนกฮูกอ่ะอาหารมันหมดหรือสัตว์เลี้ยงอาหารมันหมดเนี่ยมันจะไม่ได้ XP เลยนะเราจะต้องมาดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเลยซึ่งนี้ก็คือวิธีที่จะปั๊มสัตว์เลี้ยงให้ขึ้นเลเวล 100 ให้ไวที่สุดนั่นเองครับถ้าหากว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถบอกได้นะเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะแบบ <laughs> พูดอะไรได้ไหมหรืออธิบายอะไรแบบครบถ้วนได้ไหมแต่นี่ก็น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการปั๊มเวลนะครับซึ่ง